ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สี่ นำหมายศาลจังหวัดเชียงราย เข้าจับกุมนางสาวฐานิดาอายุ สี่สิบแปด ปี ภายในบ้านเลขที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบหกทับห้า ถนนปิยพร สาม หมู่ สิบสาม ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ในข้อหากระทำความผิดเกี่ยวกับการพนันออนไลน์และฟอกเงิน มีการตรวจยึดของกลางได้หลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง โทรศัพท์มือถือพร้อมซิม สอง เครื่อง สมุดบัญชีธนาคาร สิบสอง เล่ม บัตรกดเงินสด สอง ใบ และเอกสารอื่นๆ เนื่องจากเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะทำงานของตำรวจไซเบอร์ได้เข้าตรวจค้นจับกุมเว็บพนันออนไลน์กลุ่มอายุน้อยร้อยล้าน เงินหมุนเวียนกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทจากการสืบสวนขยายผลสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาได้อีก ยี่สิบ คน หนึ่งในผู้ต้องหาที่ออกหมายจับก็คือนางสาวฐานิดาภาพเนตร ซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่เปิดบัญชีดูแลเงินหมุนเวียนของเว็บพนันออนไลน์หลายเว็บด้วยกันค่ะ นางสาวฐานิดาจะทำหน้าที่ถอนเงินสดออกจากบัญชีแล้วก็โอนเงินต่อ หรือว่านำเงินสดเข้าฝากยังบัญชีของเจ้าของเว็บพนันตัวผู้ต้องหาจะทำธุรกรรมรายการฝากถอนเงินอยู่ที่พื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย และมีการเดินทางข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง ซึ่งเชื่อว่าเว็บพนันออนไลน์น่าจะมีจุดทำอยู่ที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ตรงข้ามอำเภอแม่สายหรือว่าตามพื้นที่แนวชายแดนค่ะ